ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກະຕອນເຊົ້າຊິໄປຫານ້ອງລຸງພີ່ນ້ອງ. <coughs> ພໍ່ຫວັນກະຊິຂີ່ລົດມໍໄຊໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ກະຂີ່ໄປຄັນໜຶ່ງ ແລ້ວໃຫ້ແມ່น้อยກັບນ້ອງນັດເพิ่นขี่รถโดยสารไป รถเมล์ ເພາະວ່າຊິເອົາລົດຈັກໄປ ພໍ່ຫວັນຊິອອກກ່ອນ ໃຊ້ລົດຈັກໄປ ເພາະວ່າໄປຮອດທ່າແຂກ ພໍໄດ້ມີລົດໄປຫາຖ່າຍຄລິບຖ່າຍຫຍັງນະພີ່ນ້ອງ ມັນຈັ່ງສະດວກສະບາຍ. ນະ ຂີ່ລົດຈັກນ້ອງນັດ ຢືມລົດນ້ອງນັດເພິ່ນໄປ ແລ້ວຜົມໄປ ພໍ່ກໍຊິອອກໄປກ່ອນ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຈີກັນຢູ່ທ່າແຂກພີ່ນ້ອງ.
ອອກຈາກເຮືອນເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຊິໄປຊື້ຂອງຝາກໃຫ້ສາວອ້ນ ເພາະວ່າເພິ່ນສັ່ງຄວາມວ່າເພິ່ນໃຫ້ຊື້ອັນສະບູພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບູແຕງໂມ ແຕງໂມ ເພາະວ່າຢູ່ທ່າແຂກມັນບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິດເມືອງທ່າແຂກຫັ້ນນະບໍ່ມີ ເລີຍຊິໄປຊື້ໃຫ້ເພິ່ນ ແລ້ວກໍຊິຊື້ຂອງຝາກໃຫ້ເພິ່ນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ຫວັນກະຂີ່ລົດອอกໄປກ່ອນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຮອດຕະຫຼາດເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຊິໄປເລາະຊື້ຄຣີມແຕງໂມກ່ອນເນາະ
ແລ້ວກໍຊື້ເຂົ້າໄປກິນພ້ອມ
ສະບູແຕງໂມ ແລ້ວກໍຊິຊື້ເຂົ້າໄປກິນພ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົ້າກ່ອນຈັ່ງອອກໄປ.
ແມ່ນ
ຢ້ານບໍ່ມີແຮງ
ຢ້ານບໍ່ມີແຮງພີ່ນ້ອງ. ທາງຕະຫຼາດເຊໂນກະເປັນຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຝົນຕົກກະອັນນັ້ນແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ໃຜບໍ່ເຄີຍເຫັນກຳລັງເຂົ້າໄປພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ້ອຍກໍໃສ່ໝວກຄັກແຮງອີ່ຫຼີເນາະ. <laughs> ໂອ້ ຍ່າງໄປກ່ອນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ກ້ອງສັ່ນກໍຂໍໂທດນຳເດີພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ້ອຍຍ່າງໄວຈົນເສຍ. ມາຫາຊື້ສະບູໝາກໂມພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເດ້ນີ້ ບໍ່ແມ່ນ
ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ມັນເປັນຖົງເຈ້ຍ.
ຖາມເອົາ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ
<laughs>
ມາຊື້ອັນສະບູໃຫ້ເພິ່ນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງ ມາເລາະຊື້ສະບູໃຫ້ສາວອ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີບໍ່ເລີຍ?
ຍັງ
เล่นนัดบ่แม่นบ่ลูกนี่เด้นี่เด้
โอ้นี่เลยแม่นเห็นแล้ว นี่เลยพี่น้อง
เออ
นี่
เออเออเออ
แม่นแหละตัวนี้
พอดีแล้วว่ะ
แม่น
เห็นแล้วพี่น้อง
เฮาเห็นแต่เพิ่นใส่แบบนี้แหละแม่นตัวนี้เลย
บวกให้ใส่นัด
หึ
บ่แม่นตัวนี้บ่แม่น เออนี่เด้บ่แม่นบ่นี่บวกบวกบ่แม่นนี่เนาะ
แตงโมบ่
บวกบวกเนาะมันคือบวกบวก มันเขียนว่า
เอาละพี่น้องมานี่เลือกเลย อยู่ตลาดพี่น้อง
ค่อยบ่
ยังให้พี่น้องเบิ่งแหน่แม่ได้เลย
ได้แล้วพี่น้อง ของฝากเพิ่นสั่งให้ซื้อบ่แม่นของฝากดอก
<laughs> บัดนี้สิไปซื้อข้าวพี่น้อง ร้านนี้บ่แม่
เออหั่นมีเออมีแต่ขวดปะกับ ยังกันนะ ไม่ เอาขวบพักกับพะโล้ ใส่กล่อง เอา
แม่น้อยเอาขัวผักกับพะโล้เนาะน้องก็สิเอา
พะโล้ใส่น้ำ เออเออเออ น้ำมันน่าจะใส่เด้อ น้ำมันบ่เอาน้ำมันเด้อ น้ำมันบ่เอา
ได้เลยพี่น้อง ของแม่น้อยแม่นขัวผักกับพะโล้น้องนัดแม่นอั่วกับพะโล้พี่น้อง
ได้แล้วพี่น้องเขาเหมือน นั่งกินข้าวแล้วก็สิขึ้นรถ ไปท่าแขกสิไปท่าแขกได้มา
มันนี่สิมาหั่นเวียดเด้อพี่น้องสาวอ้นสั่งความว่า ให้มา เออหั่นอามิง ให้มาอ่านหนังสือรถพี่น้อง
หนังสือ รถเพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าว่าเดือนหน้าพุ่น ท้ายเดือน6พุ่น เดือนหน้าแล้ว
อันนี้ก็ของกินที่ไปซื้อเด้อพี่น้อง มีของน้องรัฐกับพะโล้ของแม่กับพะโล้กับผักขัวผักเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินนำกันกินแล้วแล้วก็สิขึ้นรถเลยพี่น้อง
บ่ใส่ถั่วใส่ มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยรีบข้าวขึ้นรถนิดหน่อยรถจะออกปะ นั่งไว้
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเลยพี่น้องมาได้อพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้อง กินใส่กล่องเลยพี่น้อง ฮัลโหลพี่น้อง
ใส่กล่องเลยพี่น้องเอ้ย
นั่น
ข้าวขึ้นรถเนาะ ออกสวยแหน่มันนะครับพอนะขี่รถไปก่อนแหละพี่น้อง ให้เราหอดก่อนนั้นก่อนเฮาลงมันยังมาหัดเอาเฮาง่ายเนาะ
โดย
พอใช้หอดก่อนพี่น้องเอา
40 บาทพี่น้องเอ้ย
10,000 กีบ คืออยากบูดว่ะ
เนี่ย
ของเราแหละ ลืม แม่ลืมน้องนัด มันซื้อยา ยาดีวินหัว
อืม
ขึ้นมา ยาวินหัว แม่ซื้อยาก่อนนะ ลากรถอยู่หน้าบ้านของใคร เนาะ รถอยู่หน้าบ้านเนาะ มันไกล
ข้าง เฮ้ย
กินแล้วอ้วน
เอามาแม่น้ำ
เอาแล้วเนาะ
แม่แบบมักขวผัก
ไฟดับเนาะ
แม่น
สัญญาณได้นัดมาเลย 4G แล้วนะ
โดย
มาแล้วสะพาน พอดีเฮาทันรถเมล์คันนั้นจ้ะ
เนาะ เฮาก็แล้วก็แล้ว เบิ่งแม่นอกคือสิหัวขาวแฮงเนาะ
หิวเลย คืออยากบูดกว่าอันผักเพิ่นก็ได้
นะคะ
เนาะ มันคืออยากบูดๆ นะ อะไรนะคะ ยืนถามทาง เดี๋ยวมันนำมาด้วย ยังกินฮะ <laughs> ข้าวถึงด้วยล่ะ น้องนัดมาที่ตามนะ เดี๋ยวมันหลุดมือกันนะ
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อั่วนี่นะ ถ้ามาไกลไปขอก็ขอ 5,000 เนาะ ไปที่ขอ 4,000 เนาะ 3,000 แล้วนี่เอายังกับแพงพี่น้องเอ้ย
สมผัก บ่ผักก็จะบูด
ยังบูดบ่ ก็บ่ธรรมดาเลยแม่
อืม
ธรรมดา
ส้มๆ ได้
ของเขากินแบบผสม
เรือแห่งกีตาร์นั่น
อืม
เรื่องเกินไปก่อน
อิ่มแล้วบ่แม่ อิ่มแล้วเนาะ
เรื่องคนมาเนาะ
แม่น
โอเค ใส่กระปุก
เพราะว่าเพิ่นก็เตรียมเสื้อกันฝนไปคักแน่
เออ เอาไปแล้วเสื้อกันฝนพอน่ะ
เอาไปแล้ว
เมี่ยนกระติบข้าวกระติบน้ำก่อนพี่น้อง เมี่ยนหม้อ เมี่ยนแหกก่อน
มันทั้งหมดหิวข้าว ลองชิมหน่อย มันสิส้มบ่ ชิมไปแล้วเขายังว่าธรรมดาเลยแหม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวัน TKS แหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย